สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในราศีตุลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงเราลองมาดูกันนิดนึงครับว่า สำหรับราศีตุลแล้วเนี่ยช่วงในเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ความรักหรือว่าสุขภาพการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูไพ่ใบแรกนะครับไพ่การเงินกันก่อน อ่ะ ไพ่การเงินนะครับตก Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Wheel of Fortune เนี่ยหมายถึงกงล้อมหาลาภหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่นอนในบางครั้งบางคราวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึงพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานการเงินเชื่อว่าเดือนนี้ยังมีกินมีใช้ได้ยังไม่ขาดมือคนที่ มีปัญหาเรื่องการเงินผมเชื่อว่าปรับตัวดีขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับเรื่องการใช้จ่ายนะครับในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับหรือว่า ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันเหมือนการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับมีดีมันก็อาจจะมีไม่ดีได้แต่ถ้ามีความระมัดระวังมีความรอบคอบในเรื่องของการเงินผมเชื่อว่าเดือนนี้นะครับยังสบายๆนะครับในทางกลับกันก็จะปรับตัวดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ ก็คราวนี้ เรามาดูการงานกันบ้าง Justice อืม ก็ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ดีนะครับไพ่แห่งความยุติธรรมความพอดีความละเอียดอ่อนนะครับการงานนะครับท่านที่นะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำงานนะครับเชื่อได้เลยว่าเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทำมาเป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์กับสิ่งที่ทำมานะครับแต่ว่าต้องขอเน้นนะครับว่าคนที่ท่านที่ทำงานอย่างจริงๆจังๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถนะครับหรือ งานที่ลงมือลงแรงทำมาในอดีตเนี่ยจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงในช่วงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับแต่ในทางกลับกัน ท่านไหนที่ไม่ได้มีความตั้งใจจริงไม่ได้พยายามนะครับมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในเดือนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูตัวเราเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามอย่างเต็มที่ไหมนะครับในเรื่องของการงานทุ่มเทอย่างเต็มที่ไหมนะครับถึงจะมีคนเห็นความสามารถของเรานะครับแต่ถ้าเราทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นโอกาสหลายๆอย่างนะครับสำหรับราศีตุลในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับมีปัญหาก็มีคนคอยช่วยเหลือนะครับคนที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างมีกำลัง อ่ะคราวนี้เรามาดูความรักกันบ้าง ความรักนะครับได้หกเหรียญ หกเหรียญหมายถึงการช่วยเหลือการแบ่งปันนะครับความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ มีครอบครัวเดือนนี้สบายใจได้ ครอบครัวมีความสุขนะครับอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีปัญหาอะไรก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับได้ปรับความเข้าใจหรือว่าได้พูดคุยนะครับกันก็ถือเป็นไพ่เป็นเอ่อเป็นไพ่ที่ ดูแล้วก็มีกำลังดีนะครับในเรื่องของพื้นฐานครอบครัวเรื่องเรื่องความรักก็ถือว่าดีนะครับถือว่าเดือนนี้ ยังไม่มีปัญหา นะครับในทางกลับกันเนี่ยก็จะให้ผลดีกับคนที่ มีปัญหาในเรื่องครอบครัวอยู่นะครับมันจะมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจหรือแก้ไขปัญหาในครอบครัวให้ดีขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่สุขภาพและการเดินทางกันบ้างโอ้โห แม่ไพ่ชุดนี้นะครับสำหรับราศีตุลเนี่ยได้ไพ่ที่มันหมายถึงการตัดสิน หรือผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำทั้งสองใบเลยนะครับไพ่วันนี้หมายถึง judgment judgment ก็หมายถึงการหมายถึงการพิพากษาเช่นเดียวกันนะครับ หมายถึงการตัดสินจากการกระทำเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับเดือนนี้นะครับเรื่องของสุขภาพ จะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลสุขภาพที่ผ่านมาดีไม่ดีถ้าปล่อยปละละเลยเดือนนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับการเดินทางเช่นเดียวกันครับอุบัติเหตุเนี่ย มันอยู่ที่เราว่าประมาทหรือไม่ประมาทระมัดระวังตัวดีแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับในช่วงเดือนนี้นะครับปล่อยปละละเลยนะครับประมาทเลินเล่อเนี่ยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเกิด เอาใจใส่นะครับปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามข้อบังคับนะครับระมัดระวังรอบคอบเดือนนี้ก็สบายใจได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีตุลนะครับมีความสุขโชคดีและมีเงินมีทองใช้ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ